GoLike ไปที่ชอบ
ที่อยากได้รถ ที่ประหยัดน้ำมันนะครับไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับใช้งานในเมืองได้สบายๆนะครับยกสูงด้วยแล้วก็ไม่ต้องไป ต่อคิวเวลาตอนชาร์จรถนะครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากไป EV นะครับแล้วก็ที่บ้าน ไม่เอื้ออำนวยให้มีที่ชาร์จนะครับหรือว่าอยู่คอนโดไม่มีที่ชาร์จเนี่ยอย่างน้อยตัวที่เป็นตัว Hybrid นะครับก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีครับสำหรับคนที่อยากได้ความประหยัดด้วยความแรงด้วยแล้วก็สามารถ ลุยไปในหลาย ๆ ที่ได้ที่ไม่ถึงกับ SUV นะครับและนี่คือ Toyota Yaris Cross HEV Premium นะครับซึ่งเป็นตัวรองท็อปนะครับ ยังไม่หรูหราเท่าตัว Luxury แต่หลาย ๆ คนมองข้ามตัว Premium นี้ไปเพราะ Premium จริงแล้วก็ใส่ของให้มาไม่น้อยไปกว่าตัว Luxury นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Yaris Cross HEV Premium มีอะไรบ้างครับ สำหรับคนที่ไม่อยากไปถึงตัวท็อปสุดนะครับตัวรองท็อปก็น่าสนใจนะครับเรามาดูกันว่า ตัวที่พรีเมียมเนี่ยไม่มีอะไรบ้างที่ตัว Luxury มีนะครับ อันดับแรกเลยก็คือส่วนของตัวกล้องด้านหน้านะครับหรือว่ากล้อง 360 องศานะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นตรงโลโก้ด้านหน้านะครับปกติแล้วมันจะมีถ้าเป็นตัว Luxury เนี่ยจะมีกล้องตรงนี้ให้ 1 ตัวนะครับเป็นตัว 360 องศา ซึ่งกล้อง 360 องศาเนี่ยจะมีก็ในส่วนของตัวกล้องด้านหน้ากล้องด้านข้างนะครับแล้วก็กล้องหลัง และอีกอย่างนึงก็คือในส่วนของตัวแม็กกับยางนะครับถ้าเป็นตัว พรีเมียมนะครับจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับส่วนถ้าเป็น Luxury เนี่ยจะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับก็ ถ้าคนของ 17 เนี่ยก็จะมีความนุ่มนะครับ มากกว่าตัว 18 นิ้วนะครับแต่ว่าการยึดเกาะถนนเนี่ย 18 นิ้วก็น่าจะดีกว่านะครับเพราะเขาใช้ยางมาขนาด 215 60 17 นะครับก็ถือว่าให้ความนุ่มนวลในการใช้งานระดับหนึ่งนะครับส่วนความสูงของตัวรถนี้ก็เท่ากันนะครับทั้งตัวพรีเมียมและตัว Luxury ครับ ในส่วนของระบบ Keyless นะครับก็มีได้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะครับซึ่งตัว Luxury ก็มีตัวพรีเมียมก็มีนะครับนี่ครับเปิดล็อก นะครับ นี่เห็นไหมเปิดล็อกได้ ล็อกได้เหมือนกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ Keyless ก็มีเหมือนกันนะครับตัว Luxury มีตัวพรีเมียมก็มีนะครับแต่ตัวพรีเมียมจะไม่มีตัวกล้อง360องศาที่บอกแล้วว่ามีทั้งตัวกระจังหน้านะครับตัวที่กระจกด้านข้างนะครับจะไม่มีกล้องมาให้นะครับและหนึ่งส่วนที่เห็นชัดเจนเลยคือส่วนตัวหลังคานะครับถ้าเป็นตัว Luxury เนี่ยหลังคาจะเป็น glass roof นะครับแต่ ตัวพรีเมียมจะไม่มีหลังคาแบบ glass roof นะครับก็จะเป็นหลังคาปกติธรรมดานะครับแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับเวลาตอนถอยนะครับแล้วก็มีตัว shark fin ให้แต่ว่า ตัวพรีเมียมเนี่ยจะไม่เป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับ จะเป็นแค่ประตูเปิดปิดธรรมดา โดยใช้มือแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Luxury นะครับจะมีปุ่มกดให้แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็ต้องใช้มือเปิดปิดอย่างนี้เอา นี่นะครับ ซึ่งโลโก้มีอะไรเหมือนกันนะครับ มีตัวไฮบริดเหมือนกัน นี่ใช้มือเปิดแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะกว้างขวางขนาดนี้ครับ มีม่านบังของด้านหลังให้ด้วย เห็นไหม นี่เปิดปิดอย่างนี้เลยนะครับ ไว้ที่เก็บของได้ เยอะมากนะครับ ที่เก็บของนี่ลึกมาก ลึกเป็นน้ำถังน้ำแข็งขนาดนี้เลย ดู โอ้โห นี่ครับ อันนี้ก็ตัว พรีเมียมก็มีแล้วนะครับ ระบบ Safety Sense รอบคันก็มีให้อย่างที่บอกเลย นะครับเราสามารถถอดม่านบังของด้านหลังนะครับหรือม่านแบบว่าบังสายตาด้านหลังออกแล้วนะครับ ตรงบริเวณตรงมือจับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมีตัว ดันยกอย่างนี้ให้นะครับ สามารถพับได้แบบ 60-40 ทั้งสองฝั่งเลยนี่ เป็นไงเพิ่มพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ สามารถขนของได้บรรทุกของได้ทำให้ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คืออีกหนึ่ง รถอเนกประสงค์นะครับสำหรับตัว Toyota Yaris Cross ที่เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ในส่วนของบริเวณผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็ มีความ ฮารุฮารา เหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ มีที่เท้าแขนที่แบบว่ามี stop ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้แบบว่าปล่อยทิ้งลงไปนะครับ วางแขนได้สบายด้วย แล้วก็ มีแอร์ให้ตอนหลังนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวารวมถึงตัวที่ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ด้วยมีสายชาร์จ มีแบบว่าช่องเสียบชาร์จ USB-C ให้ด้วยนะครับ ส่วนของตัว ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เก็บของภายในห้องโดยสารเนี่ยเหมือนกันนะครับ ทั้งตัว Luxury และตัว Premium เลยครับมาถึงในส่วนของตัวภายในครับที่จะ แตกต่างก็คือในส่วนของตัวเบาะนะครับ ซึ่งตัวเบาะตัว พรีเมียมนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นหนังรูเดินด้วยด้ายสีเงินเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนของตัว Luxury นะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ หรือว่าตัว Cuore Modulé นะครับทำให้ตัวเบาะเนี่ยเวลาตอนจอดตากแดดนานๆเนี่ย มีความร้อนน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวเบาะที่เป็นตัวหนังธรรมดานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยหน้าจอนะครับหรือว่าฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ย จะ เหมือนกับตัว Luxury เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ กล้อง ติดมากับรถเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว Toyota Safety Sense นะครับที่ให้มาอยู่บริเวณกล้องด้านหน้าตัวนี้เนี่ยที่มีเลนส์อยู่ 2 ตัวเนี่ย ตรงนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัว พรีเมียมนะครับที่ใครไม่ชอบตัว Wireless Charge นะครับ อันนี้ไม่มีให้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Luxury นะครับ ก็จะมีตัว Wireless Charge ให้นะครับ แต่ว่าผมว่า ชาร์จกับตัวนี้ก็เร็วนะครับสำหรับตัวที่ติดมากับรถ สำหรับคนที่ยังไม่อยากจะไปตัว Luxury นะครับ ลองที่เป็นดูตัวพรีเมียมก็น่าจะ ครอบคลุมสำหรับฟังก์ชันการใช้งานครบๆอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็น SUV หรือว่าเป็น crossover นะครับ และชอบความประหยัดด้วยสำหรับตัวเครื่องยนต์ Hybrid นะครับ Toyota Yaris Cross ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ คุณน่าจะไปลองดูนะครับสำหรับตัวราคานะครับ 849,000 บาทนะครับสำหรับตัวท็อปตัว Luxury เนี่ย 899,000 บาทครับต่างกันอยู่ 50,000 บาทคุณดูแล้วกันว่าความแตกต่างเนี่ย ที่เพิ่มขึ้นมาอีก 50,000 บาท คุณชอบหรือไม่ชอบนะครับก็ยังไงลองดูได้ที่โชว์รูมของโตโยต้าทั่วประเทศนะครับแต่บอกกันเลยว่า แค่เฉพาะเครื่องยนต์นะครับก็คุ้มแล้วนะครับประหยัดด้วยแรงด้วยนะครับลุยไปไหนมาไหนมาได้ภายในเนี่ยสามารถ ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบนะครับ สนใจไปลองได้ที่โตโยต้าโชว์รูมทั่วประเทศเลยครับ
GoLike ไปที่ชอบ